ขอกราบสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้านนอกอิสระ channel ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาเล่นเกมเหมือนเดิมครับเล่นเกมออนไลน์นะครับผมเดี๋ยวไปรับชมคลิปกันเลยครับว่าเนื้อหาของคลิปเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้านนอกอิสระ channel นะครับมาเล่นเกมด้วยกันครับผมเล่นเกมด้วยกันนะครับโอเคมาเริ่มกันครับผมมาเริ่มกันเริ่มกันเรามาหาปืนก่อนเรามาเอาปืนก่อนอยู่ห้องไหนไหนปืนเราโอเคปืนด้วยใช่ไหมอ้าวได้แล้วข้างหลังข้างหลังยิงแม่มเลยไล่ยิงมาเลยไล่ยิงมาเลยไล่ยิงมาเลยใช่ไหนไปไหนเอาไปไหนมันโดดลงแล้วใช่ไหมนี่เอาเนี่ยยิงแม่มเลยอ้าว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 หลบหลบกระสุนอีกหลบกระสุนอีกนี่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 เสร็จเสร็จแน่อะไรวะ <coughs> ข้างหลังอ่ะหลังข้างหลังข้างหลัง มาดูสิอะไรนี่ ยอดเราลงไปเลยไปเลย เดี๋ยวเราไปหา ไอ้ อะไรเรียกยักษ์นะ ดูปีศาจยักษ์เลยนะ ยิงได้ไหมล่ะ ครั้งแรกยิงได้ไหมยิงแม่งเลย <laughs> ไม่รู้ยิงได้ไม่ได้ ยิงปีศาจยักษ์ <laughs> ไปเดี๋ยว หน้าจอมันเล็กมาก เราก็มองไม่เห็นนะ เรามองไม่เห็นนะครับผม ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งให้คนบ้านนอกอิสระ channel ด้วยนะครับผม ไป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  go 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 ใกล้จะถึงแล้ว ใกล้จะถึงแล้วเรา เราจะเอาตัวนี้ก่อน จึ๊บอ่า มา โน่นโน่นโน่น โน่นโน่นไกลมาก มันไกลจัง เราลงช้าใช่ไหม ลงไกลมาก วิ่งไกลอีก วิ่งไปเรื่อยๆ เราวิ่งไปเรื่อยๆวิ่ง ตามทางไปเนี่ย เราวิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อย เอ๊ะไม่มีสักคนเลยไปไหน ไปไหนวะ ไปไหนไปไหน ยิงแม่เลย เออ นุ่มโดดร่มมาแล้ว ยิง <laughs> ยิงมั่วเลย ยิงมั่วเลยยิงมั่วเลย อยู่ไหนอยู่ไหนอินเห็นแล้วเจอแล้ว ใช่ไหม กี้เดินเจอนะ กี้ผมเจอนะใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ กี้เจอนะเมื่อกี้ อยู่ข้างหลังผมอยู่ข้างหลัง ไม่ไม่สนละ เดินหน้าอย่างเดียว ไปดูว่า ตัวอะไรนี่ เขาเรียกว่าตัวอะไรครับผม เอฟ ซี ใครรู้ก็คอมเมนต์ได้นะครับผม เขาเรียกว่าปีศาจอะไรเหรอ ทำไมมันอยู่ไกลจัง ครั้งแรก เล่นเกมตัวนี้นะ ใช่ เก็บเก็บของก่อน เก็บของก่อน เก็บของก่อน ไหนปืนนะ เจอกันใช่ไหม เอ๊ะไม่มีใครสักคนเลย นะน้องหน้าไหน โอ้ ต้องขับรถเอาขับรถ ขับรถขับรถไปเลยนะครับผม ขับรถขับรถ ไป go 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 โอ้ go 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 ขับรถเลยนะครับผมขับรถเลย ออก จากวงกลมเฉยเลย อ่าหยุดแค่นี้ ทำยังไง ไม่หยุดไปต่ออ่า ไปต่อครับไปต่อ อ่าขับรถเลยไปแข่งรถเลย แข่งรถเลยแข่งรถเลย ดูสิ จะไปถึงไหนกัน ขับรถเลยอ้าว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 เลย โอ้ยถึง ถึงไหมถึงไหมถึงไหม ถึงไหมถึงไหมอ่าเสียงปืน ดังโอ้ใช้ โอ้โดนยิง โดนยิงด้วยโดนยิงอีกแล้ว โดนยิงอีกแล้วเมื่อกี้ เราไปอย่างเดียว เราไม่สนเราไปอย่างเดียว ไปอย่างเดียวเลยไปอย่างเดียว โดนสนแล้วสนแล้วถอยถอย ถอยต่อ อืมอืมอืมสนสนสน สนถอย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 ไปต่อ โอ้โน่โน่อ่าลงจาก รถเลย เหาะเลยนะครับผมโอ้โห โอ้โหโอ้โห อ้าวอ้าวกลับมาทำไมอ้าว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 โดนยิงโดนยิงยิงมันยิงมัน อ้าวปัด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 โอ้โหโอ้โหไม่ยอมยิงไม่ยอมยิงอีกไม่ยอมยิงอีก ไม่ยอมยิงอีก เสร็จเราเสยเลย โดนยิงโดนยิง โอ้ยโดนแล้ว โอ้ยปัดปัดโอ้ สุดยอด เออ เรามาใช้ปืนเลยนะปัดลูกปืนใส่เขาเลยโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห อ่าเสร็จเรียบร้อย โดนอีกแล้วเม็ดหนึ่งข้างหลัง โอ้โหโอ้โหเนี่ยแม่ดูดูสิครับผมโอ้โหสุดยอด สุดยอด สุดยอดโดดนะ โดดเข้าไป ไป ปัดโอ้ เข้าหมอกหมอกหมอก หมอกนะครับผม ข้างหลังข้างหลังเออเออข้างหลัง โอ้โหโอ้โหโอ้โหมึงตายแน่ ต้องวิ่งเลยเสร็จเรียบร้อย ไหน มันยิงเรามันยิงเมื่อกี้อ่ะนู่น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  อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าแม่ เสร็จ ในละเอาอีกแล้ว จะหนีเหรอจะหนีเหรอจะหนีเหรอ จะหนีเหรอ ไปเรื่อยๆโอเคปืน เอาปืนก่อน นี่ โดนแล้วโดนยิงแล้วโดนยิงไปไปไป เนี่ยข้างหลังอยู่ข้างหลัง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  ไอ้มึงจะหนีไปไหน ไอ้นี่หนีเร็วจัง หนีเร็วจังหนีเร็วจังไปเดินหน้าเดินหน้าไป นู่นนู่นนู่นยิงมาเลยยิงมาเลย ทำอะไรมันทำอะไรนะ นู่นอ่าเสร็จเรียบร้อย อยู่ข้างซ้ายอยู่ข้างซ้ายข้างซ้ายข้างซ้าย โอ้สองคนเลยนะสองคนเลย สองคนสองคนสองคนข้างซ้ายข้างซ้ายโอ้ เสร็จเรียบร้อยนู่นคนหนึ่งคนหนึ่ง คนหนึ่งคนหนึ่งปัดปัด วิ่งจะวิ่งไปไหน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 วิ่งไม่รอดนะครับผมโอ้นู่นนู่นคนหนึ่งอะ เสร็จเรียบร้อยโอ้โดนแล้วเราโดนแล้ว โอ้โห ปัดปัด นู่นนู่นนู่นวิ่งแล้วมึงจะวิ่งไปไหนยิงแล้วมึงวิ่งไปไอ้สัตว์ เข้าปาปืนก่อน ไหนปืนปืนแล้วปืนแล้ว ข้างหลัง อะไรมันเอาก่อนไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยนี่มันเอาก่อน โอ้ยมันเอาก่อนเฉยเลย เราก็ต้องไปหาที่ไหนเอาโดนแล้วโดนวิ่งวิ่งวิ่งสิไอ้สัตว์ยิงกู เราไปหาปืนใหม่เร็วเร็วเร็วเอาเอาเอาปืน ไอ้สัตว์ยิงกูเฉยเลยกูไม่มีลูกปืน ไหนปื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 น เอาได้แล้วมึง มึงยิงกูเหรอ เดี๋ยวเอาปืนเอานี่ก่อน สองบอกเลยเดี๋ยวอยู่ข้างบน เดี๋ยวเอาข้างบนมีไหมมีอะไร ข้างบนโน้นนี่ข้างบน ได้ได้อะไรอีก สัตว์วิ่งมาทำไม ไหน หลัง เอาเสร็จโอ้โหไอสัตว์ วิ่ง หนีเฉยเลย มันไปไหน ไอ้สัตว์มันอยู่ไหนอยู่ไหน หาทางออกก่อน แป๊บนึงนะครับผม เดี๋ยวหา อันนี้อยู่ไหนนู่น รถอยู่ไหนเนาะทำไมไม่มีรถเนาะ เราจะขับรถนะ หารถก่อนครับหารถก่อน วิ่งไปวิ่งมาตายเฉยเลยเนี่ยเห็นแล้วเห็นรถแล้วรถรถนั่งรถ ขับรถไปดีกว่า รถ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  ไป go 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 ไหนแป๊บนึง เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวไม่ใช่ ไป กี้เราจำได้ในทางเราคือก็ อ้าว มัน ขับยากจังอ่าขับแล้วขับยาก ขับยังไงถึงจะไปได้เอาไปเลย ชนแม่เลยถอยถอยสิ อ่า หนทาง ชนแม่งเลยโอ้ สัตว์ไหน เมื่อกี้มันอยู่ไหน ไหน ยกรถดูสิ ยิงที่ไหน เราทำไมไม่เจอ อ้าวไม่เจออีก เดี๋ยว ไปนั่งรถดีกว่า ขับรถดีกว่า อะไร อะไรนี่ ถอยหลัง ขับรถมา ไหน อยู่ไหนถอยหลัง เสร็จเรียบร้อย เดินต่อไปเดินต่อไป เดินต่อไปเดินต่อไป ยิงแม่เลยยิงแม่เลยขับยากจัง ยิงมากจังเลย มันขับยาก อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ขับยากไม่ต้องขับมัน ไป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 เรียบ อ๋อ ไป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  มันอยู่ไหนมองอยู่ไหนไอ้นั่นอยู่ไหน ทำไมไม่เห็นสักคนเลย ไม่เห็นสักคนเลย อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เราก็วิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆตามหาตามหา อยู่ไหน ไม่เจอไม่เจอไม่เจอโอ้โดนแล้ว ไหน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 ดูสิ ดูสิดูสิยิงที่ไหน นู่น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 สัตว์ แหม่หลอยหลอยจนได้นะมึง ยิงแม่งเลยยิงยิงยิงมาเลยเนี่ยสุดยอดสุดยอด สุดยอดสุดยอดพอมาก็มาเยอะเลยนะ พอมามาเยอะเลยนะ โอ้โดนแล้วโอ้โห นู่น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 โอ้โอ้โอ้แม่วิ่งเร็วจังวิ่งเร็ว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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห เสร็จเรียบร้อยวิ่งเร็วจัง วิ่งเร็วจัง นู่นนู่นนู่นอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า อยู่ข้างหน้าเก็บลูกปืนก่อนเก็บลูกปืน ข้างซ้ายข้างขวาข้างขวา ข้างขวาข้างขวา ข้างขวาข้างขวา นู่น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 สองคนเลย สองคนเลยสองคนเลย โอ้มันโดนยิงมันยิงโอ้โดนยิงมันยิงมันยิง โอ้โหโอ้โอ้นู่นนู่น โอ้มันวิ่งเร็วจังโอ้โอ้โอ้มามาดวลกันเลยดวลกันเลยดวลกันเลย ดวลกันเลยมาเลยมาเลยนู่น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 ข้างหน้ายิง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 โอ้ ยิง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 เข้าไปโอ้วิ่งเร็วโอ้เสียบเรียบร้อย โอ้โดนยิง ยิงเข้าไปวิ่งเร็วมันวิ่งเร็วโอ้ นี่ไงนี่ไงนี่ไงข้างหน้าข้างหน้าเสร็จเอา เสร็จเสร็จเสร็จโอ้โห สามนัดสามนัดข้างหลัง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 อย่าวิ่งหนีอย่าวิ่งหนี ยิงยิงยิงโอ้ยลูกมาเยอะเลย มันมาเยอะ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 โอ้โหลูกคนหนึ่ง คนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งโอ้ยิงสามครั้งสี่ครั้ง โอ้โอ้ ไม่โดนใช่ไหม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 โอ้โหวิ่งเร็วจัด อืมวิ่งเร็วจัดวิ่งเร็วจัด โอ้ โอ้โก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 ้วิ่ง วิ่งเร็ววิ่งเร็วมากเลย เออวิ่งเร็วมากวิ่งเร็วมาก เสร็จ เสร็จเสร็จเก็บเก็บกองเก็บกอง ไหนดูกัน โอ้โอ้โอ้มันยิงแล้วยิงเสร็จเราสิ ไหนไหน โอ้โหมันยิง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 เรามันยิงเราข้างหลังข้างหลังข้างหลัง โอ้วิ่ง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 เร็ววิ่งเร็ว วิ่งเร็วเหรอ โอ้มันมาเยอะมาเยอะเลยมาเยอะมาเยอะเลย โอเค สำหรับคลิปนี้คนบ้านนอกอิสระ channel ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับผมคลิปหน้าจะมาพบกันใหม่ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาให้กำลังใจคนบ้านนอกอิสระ channel ครับผม ขอบคุณครับผมบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับขอบคุณครับผม